สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Today Variety มาพบกับแอดมินตั้มชวนคุยเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้พอดีว่าผมไปเจอถ้อยคำหนึ่งของพี่ วาสนานานุ่วมนะครับเขาได้โพสต์ขึ้นมาว่าเขมรเนี่ยต้องการการหยุดยิงต้องการยุติสงครามนะครับโดยที่ฮุนมาเน็ตเนี่ยได้มีการประกาศถ้อยแถลงนี้ออกมาว่าอยากจะหยุดสงครามแต่ ปรากฏว่าไปโทรหาสหรัฐอเมริกา ก็เลยใช่ทำไมมันดูงงๆว่าถ้าต้องการหยุดยิงกับไทยแต่ทำไมโทรหาสหรัฐเพื่ออะไรเพื่อแสดงถึงอะไรนะ <laughs> มันดูแปลกนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าต้องการหยุดยิงกับไทยก็ต้องโทรหาไทยพูดคุยกับไทยไม่ใช่ไปพูดคุยกับสหรัฐอเมริกาซึ่ง มันบ่งบอกถึงความเป็นผู้นำที่ไม่มีความคิดนะครับมีความคิดที่แบบว่ามันต่ำตมเหลือเกินอ่ะมันดูแบบไม่เข้าที่เข้าทางนะครับมันไม่ใช่เรื่องนะครับแล้วทีเนี้ย ในส่วนของการประชุม GBC นะครับที่ผ่านมาในช่วงเวลาประมาณ 10 โมง ครึ่งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะขออภัยด้วยเพราะว่าผมหาข่าวเมื่อสักครู่นี้หายไปละ ในช่วงของวันที่ 26 ธันวาคม 2568 นะครับปรากฏว่าเขมรเนี่ยเข้ามาประชุม GBC กับไทยในช่วงประมาณสัก 10 โมงครึ่ง ในจังหวัดจันทบุรีนะครับและปรากฏว่า คุยกันได้ประมาณแค่ 24 นาทีเท่านั้นโอ้โหมีคนจับตามองแบบว่า แบบละเอียดเลยนะครับว่าเวลามันเท่าไหร่นะครับเขาบอกว่าคุยกันแค่ 24 นาทีเนี่ยตัวแทนทั้งหมดของเขมรเนี่ยได้ลุกออกจากที่นั่งนะครับแล้วก็ขอตัวกลับเลยในเวลานั้น ในเวลาอันรวดเร็วด้วยไม่ถึง1ชั่วโมงไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำไปเป็นที่น่าตกใจแล้วก็เป็นที่น่า รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าแคลงใจสงสัยนะว่าทำไมอยู่ดีเขาถึงได้ลุกพรวดขึ้นไปแล้วก็กลับไปที่ประเทศกัมพูชาเลยทันทีนะครับแต่ทีเนี้ยอันนี้เราไม่ทราบเหตุผลนะเพื่อนๆแต่ทีนี้เรามาดูในส่วนของเนื้อข่าวที่ผมได้โปรยไปเมื่อสักครู่นี้ว่านายฮุนมาเน็ตต้องการอยากจะยุตินะครับการยิงทำสงครามกับไทยแต่กลับโทรหาสหรัฐอเมริกาเนี่ยทำไมถึงทำอย่างนั้นนะครับหัวข้อข่าวนะครับของทางสหรัฐเขาบอกว่านายมาโก รูบิโอนะครับยืนยันชัดเจนสหรัฐอเมริกาจะผลักดันให้เกิดการหยุดยิงระหว่างกัมพูชาและไทยให้เร็วที่สุดนะครับนายมาโก รูบิโอเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาได้ยืนยันต่อฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาว่าสหรัฐอเมริกาจะพยายามผลักดันให้เกิดการหยุดยิงระหว่างกัมพูชาและไทยโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้โดยปรารถนาที่จะเห็นทั้งสองประเทศฟื้นฟูสันติภาพกลับมาคืนดีกันนะครับตามถ้อยคำของนายฮุนมาเน็ตเมื่อคืนวันที่ 25 ธันวาคมระบุว่า สมเด็จเนี่ยก็คือเขาเองนะครับนายฮุนมาเน็ตได้หารือทางโทรศัพท์กับนายมาโกรูบิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการพัฒนาการสถานการณ์ตามแนวชายแดนกัมพูชาและไทยโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเร่งให้เกิดการหยุดยิงโดยเร็วแล้วก็การ ปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพเพื่อแสวงหาสันติภาพที่ยั่งยืนสำหรับกัมพูชาและไทย ผ่านการสนทนาทางโทรศัพท์ดังกล่าวรัฐมนตรีรูบิโอเนี่ยได้เน้นย้ำจุดยืนอย่างชัดเจนว่าสหรัฐอเมริกาต้องการเห็นสันติภาพที่ถาวรระหว่างกัมพูชาและไทยและจะพยายามผลักดันให้มีการหยุดยิงโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ในขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีกัมพูชาได้ยืนยันอีกครั้งถึงการยึดมั่นอย่างเคร่งครัดของกัมพูชาในการดำเนินการตามเจตนารมณ์ของแถลงการร่วมกรุงกัวลาลัมเปอร์และหวังว่าทั้งสองฝ่ายจะร่วมกันต่อไปตามข้อตกลงที่มีอยู่กัมพูชายังคงรักษาจุดยืนในการแก้ไขปัญหาชายแดนโดยสันติวิธีโดยสอดคล้องกับข้อตกลงและกลไกที่ได้ตกลงกันไว้ในอดีตรวมถึงแถลงการร่วม กรุงกัวลาลัมเปอร์เพื่อแก้ปัญหาชายแดนกัมพูชาและไทยและสันติภาพที่ยั่งยืนระหว่างของทั้งสองประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่ 25 ธันวาคมทางฮุนมาเน็ตนะครับได้โพสต์ผ่านเพจส่วนตัวของตัวเองนะไม่รู้ส่วนตัวหรือเปล่านะฮะอาจจะมีแอดมินก็แล้วแต่นะเขาได้มีการโพสต์เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็เลย หาข้อมูลเพิ่มเติมว่าไอ้เรื่องนี้มันจะมีอะไรอย่างไรต่อหรือเปล่านะครับจากการสนทนานี้นะครับเกิดขึ้นท่ามกลางการสู้รบตามแนวชายแดนที่มีความ รุนแรงมากยิ่งขึ้นตั้งแต่เดือนธันวาคมเนี่ยโดยมีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 44 ราย แล้วก็ประชาชนมากกว่า 5-6 แสนคนเนี่ยต้องอพยพออกจากพื้นที่ที่มีการสู้รบหนักในบริเวณจังหวัดสระแก้วอำเภอโคกสูงและจังหวัดศรีสะเกษรวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงกับปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนแล้วก็ปราสาทพระวิหารด้วยนะครับข้อความจากโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนายรูบิโอได้ส่งต่อข้อความจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่เน้นย้ำว่าลำดับความสำคัญสูงสุดคือการฟื้นฟูความสงบแล้วก็สหรัฐพร้อมที่จะเป็นตัวกลางในการอำนวยความสะดวกเพื่อเกิดการเจรจาในครั้งนี้ ทั้งสองฝ่ายพูดถึงข้อตกลงที่เกิดขึ้นร่วมกันเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมนะครับก็คือ ปฏิญญากัวลาลัมเปอร์นั่นเองนะครับซึ่งกัมพูชายืนยันที่จะยึดมั่นข้อตกลงในการยุติปัญหาดังกล่าวถ้ามึงยึดมั่นจริงอ่ะมึงจะเริ่มยิงก่อนทำเปี้ยวอะไรวะ ไอ้หน้าหมานี่ <laughs> คือ น่าโมโหจริงๆนะครับคือ มึงพูดได้หมดแหละนะครับว่ามึงจะทำตามแบบนั้นจะทำอย่างนี้จะแต่ฝ่ายทหารมึงอ่ะแสดงว่ามึงกับลูกน้องมึงไม่คุยกันใช่ไหมแต่ฝ่ายทหารมึงเนี่ย ยิงโจมตีเข้าประเทศไทยนะ เพราะฉะนั้นมันจึงเกิดสงครามนี้ขึ้นมานะครับยืดเยื้อมาถึง 18-19 วันเนี่ย นะมึงต้องตระหนักในเรื่องนี้ให้ดีเพราะว่าผมว่าทางทหารน่าจะมีหลักฐานในการที่ทางฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเริ่มยิงก่อนนะครับ ในวันเดียวกันก็คือวันที่ 25 นะครับนายรูบิโอได้คุยโทรศัพท์นะครับกับนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีการต่างประเทศของไทยเช่นกันนะครับโดยขอให้ไทยดำเนินมาตรการเป็นรูปธรรมเพื่อลดความตึงเครียดและก็กลับไปปฏิบัติตามข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ ฝั่งประเทศไทยระบุว่าจะหยุดยิงเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ ต้องมีการหารือร่วมกันของกองทัพของทั้งสองฝ่ายซึ่งมีการนัดหมายการประชุม คณะกรรมการชายแดนทั่วไป GBC ในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยก็คือเราก็มีการประชุมไปแล้วนะครับในวันที่ 26 นี่แหละในช่วง 10:30 น.แต่ว่าปรากฏว่าประชุมกันได้เพียงแค่ 24 นาทีเท่านั้นเองทางฝ่ายของกัมพูชาก็ขอตัวกลับประเทศไปนะครับกัมพูชาได้แจ้งต่อนายรูบิโอว่าการโจมตีจากฝั่งไทยใส่หมู่บ้านแล้วก็โบราณสถานสำคัญเช่นปราสาทตาเมือง แล้วก็ปราสาทพระวิหารปราสาทตาควายด้วยเนี่ยโดยอ้างว่ามีการใช้โดรนและอาวุธหนักซึ่งทางกองทัพไทยได้ปฏิเสธข้อกล่าวหาแล้วก็ยืนยันว่าเป็นการตอบโต้เพื่อปกป้องอธิปไตยเท่านั้นเองนะครับ สรุปสั้นๆเลยก็คือว่าสหรัฐอเมริกากำลังเข้ามามีบทบาทในเชิงรุกนะครับเพื่อหยุดการสู้รบที่ยืดเยื้อมาหลายสัปดาห์โดยใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวแล้วก็กรอบความร่วมมืออาเซียนผ่านมาเลเซียเป็นตัวขับเคลื่อนนั่นเองนะครับ ทางฝ่ายกัมพูชาก็ได้บอกอย่างแข็งขันว่าเขาก็พยายามปฏิบัติตามข้อตกลงกัวลาลัมเปอร์อย่างชัดเจนนะโอ้โหนี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับส่วนหนึ่งที่นำมาให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันในช่วงเวลานี้นะครับมันมีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆในสำหรับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเขมรเองไม่ยอมเจรจากับเราโดยตรงไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ในเรื่องของการหยุดยิงเนี่ยถ้าจะแสดงถึงความจริงใจในการหยุดยิงแล้วก็ควรที่จะ คุยกับไทยตรงๆแล้วก็ให้สั่งให้ทหารหยุดยิงได้เลยนะครับไม่ใช่ว่ายังยิงอยู่เพราะว่าการที่เขมรยังยิงเข้ามาเนี่ยเราก็ยังจะต้องยิงตอบโต้ต่อไปนั่นเองนะเอาล่ะเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆนั้นได้แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในช่องคอมเมนต์ภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่บอกมานำเสนอด้วยสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ